กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวลี้ลับเรื่องเล่าเขย่าขวัญ เกิดมาชาตินี้ต้องเคยได้ยิน เรื่องผี เรื่องลี้ลับ ความเชื่อเกี่ยวกับดวงวิญญาณ หรือสิ่งที่มองไม่เห็น แม้ว่าหลายๆเรื่องจะยังคงไม่มีบทพิสูจน์ได้อย่างชัดเจน แต่เรื่องชวนขนหัวลุกเหล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งในรูปแบบความเชื่อของคนไทยมาอย่างยาวนาน จนเป็นนิยามคำว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ที่ไม่ได้ละเว้นเอาไว้ให้ทุกคนต้องเชื่อ สังคมไทยได้อยู่คู่กับเรื่องเล่า เรื่องเขย่าขวัญที่มีการบอกต่อกล่าวขานกันมาอย่างยาวนาน จนบางเรื่องกลายเป็นความเชื่อระดับตำนานที่มีมาตั้งแต่สมัยก่อน ขณะที่สังคมในปัจจุบัน แม้เทคโนโลยีทันสมัยจะเข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมาก แต่ความเชื่อส่วนบุคคล เรื่องผีสางเทวดา กลับไม่ได้ลดลงไปเลย เรื่องผีในปัจจุบันยังคงได้รับการพูดถึงและบอกเล่ากันอย่างต่อเนื่อง จากรุ่นสู่รุ่น แต่มีเพียงเรื่องผีไม่กี่เรื่อง ที่กลายเป็นเรื่องผีที่ถูกบันทึก และจดจำในความทรงจำของคน และนี่คือเจ็ดเรื่องเขย่าขวัญ เรื่องลี้ลับ ชาตินี้คุณต้องเคยได้ยิน หนึ่ง ลิฟต์ธรรมศาสตร์ เรื่องเล่าที่มีการกล่าวถึงอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ช่วงเหตุการณ์การชุมนุมประท้วงของกลุ่มนักศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ข้อมูลที่อ้างว่า กลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงบางส่วน ได้วิ่งเข้าไปหลบซ่อนภายในมหาวิทยาลัย ช่วงที่สถานการณ์ตึงเครียด เกิดเหตุสลายการชุมนุม ลิฟต์ที่อาคารแห่งหนึ่ง มีกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปใช้เป็นช่องทางหลบหนี แต่ถูกจับได้ และเกิดเหตุยิงกราดผู้ชุมนุมเสียชีวิตอยู่ในลิฟต์มากมายหลายราย ต่อมามีการทำความสะอาดพื้นที่ ภายหลังจากเหตุความวุ่นวายสิ้นสุดลง ลิฟต์ตัวดังกล่าวถูกเปลี่ยนเป็นสีแดง จนได้รับฉายาว่าลิฟต์แดง และมีเรื่องเล่าขานต่อกันมาตลอด สามสิบ ปี บ้างก็อ้างว่าลิฟต์ทำงานผิดปกติ อยู่ๆก็เปิดออก ในชั้นที่ไม่มีคน หรือแสดงสัญญาณเตือนว่าน้ำหนักเกิน ทั้งที่มีผู้โดยสารในลิฟต์เพียงสองคนเป็นต้น สอง ลัดดาแลนด์ สถานที่แห่งหนึ่ง เคยกลับมาเป็นที่สนใจของผู้คนอีกครั้ง ที่ค่ายภาพยนตร์ชื่อดังนำมาดัดแปลงสร้างเป็นภาพยนตร์ ลัดดาแลนด์ มีตำนานจากคนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ บอกเล่ากันว่า ครั้งหนึ่ง เคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง เป็นแหล่งส่งเสริมวัฒนธรรมต่างๆของชาวล้านนา และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ กระทั่งลัดดาแลนด์เสื่อมสภาพลงตามความนิยมของยุคสมัย เพียงไม่กี่ปี ลัดดาแลนด์ตกอยู่ในสภาพปล่อยทิ้งรกร้าง พื้นที่ขนาดใหญ่กลายเป็นแหล่งมั่วสุมและเหตุอาชญากรรม จนกลายเป็นเสียงร่ำลือกันไปว่า ลัดดาแลนด์เป็นพื้นที่ที่มีเหตุฆาตกรรมยกครัว และดวงวิญญาณยังวนเวียนอยู่ หรืออ้างว่าเคยมีเหตุฆาตกรรมสาวพม่ากว่าจะพบศพในอีกสองเดือนต่อมา เรื่องเล่าจากลัดดาแลนด์ยังคงไม่มีข้อพิสูจน์ แต่กลายเป็นสถานที่ที่น่าหวาดกลัว ติดอันดับประเทศไทยไปแล้ว สาม คุกกองปราบ เป็นเรื่องเล่าที่น้อยคนนัก จะได้เข้าไปสัมผัสเอง แต่กลายเป็นเรื่องเล่าที่ชวนขนลุกทุกครั้ง ที่กลายเป็นข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์ ผีคุกกองปราบ ที่มีคนร่ำลือถึงดวงวิญญาณ ชายชุดแดง ที่ห้องขังห้องสุดท้ายสุดทางเดินกองปราบ คุกกองปราบ ซึ่งไว้สำหรับกุมขังผู้ต้องหาคดียักยอกทรัพย์ หรือผู้กระทำความผิดพรบ มักมีข่าวปรากฏให้เห็นบ่อยๆ กรณีผู้ต้องหาฆ่าตัวตายในห้องขัง โดยมีการอ้างว่า ผีชายชุดแดง วนเวียนและโน้มน้าวให้ปลิดชีวิตตัวเอง เสียงร่ำลือเรื่องผีคุกกองปราบ บ้างก็อ้างว่า มักจะเห็นชายสวมเสื้อสีแดง วนเวียนอยู่ในห้องขัง มักจะถูกกระตุกดึงขาเวลานอน หรือจะเกิดเสียงเคาะจานข้าว ส่วนประเด็นข่าวที่ผู้ต้องหาผูกคอตายในห้องขังนั้น ก็ถูกโยงมาถึงเรื่องลี้ลับดังกล่าวด้วย แต่น่าแปลกที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลห้องขังดังกล่าว ไม่เคยพบเจอเหตุการณ์ประหลาดใดๆเลย ทั้งนี้ตำนานผีคุกกองปราบ น่าจะสิ้นสุดลง เมื่อสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นอดีตไปเสียแล้ว สี่ โค้งร้อยศพรัชดาภิเษก หากได้ยินชื่อว่า โค้งร้อยศพ เชื่อว่าถนนรัชดาภิเษก บริเวณศาลอาญา ต้องติดอันดับต้นๆของความอาถรรพ์อย่างแน่นอน หากใครต้องใช้ถนนเส้นนี้เพื่อสัญจร จะต้องสังเกตเห็นต้นโพใหญ่ อยู่เกาะกลางถนน ช่วงหน้าปากซอยเสือใหญ่อุทิศ ซึ่งเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง จนเกิดเสียงร่ำลือต่างๆ รวมทั้งมีการสักการะบูชาสิ่งที่มองไม่ได้ มีรูปปั้น หรือเครื่องรางและขวดน้ำแดงวางเรียงรายเอาไว้ตามความเชื่อ ส่วนโค้งรัชดาภิเษกบริเวณนี้ มักมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ บางเสียงเขาอ้างว่าพบเงาดำ หรือบางอย่างคล้ายคนวิ่งตัดหน้ารถ ทำให้เกิดการเบรกกระทันหัน และทำให้รถเสียหลัก ที่ผ่านมามีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากจากอุบัติเหตุตรงจุดนี้ จนนำไปสู่เรื่องราวที่อ้างว่า เป็นกรณีตัวตายตัวแทน อย่างไรก็ตาม อุบัติเหตุป้องกันได้ด้วยการไม่ประมาท เพื่อจะไม่เป็นการตอกย้ำ เรื่องอาถรรพ์ที่ใครๆกล่าวขานถึงโค้งแห่งนี้ ห้า โรงพยาบาลผีสิงจังหวัดระยอง หากว่ากันถึงเรื่องราวน่าขนลุกที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลร้าง คงต้องเป็นเรื่องเล่าของโรงพยาบาลผีสิงเมืองระยอง ที่ชาวบ้านเล่าขานกันมาอย่างต่อเนื่อง เกิดเสียงลือเสียงเล่าอ้างต่างๆจนกลายเป็นสถานที่ประลองความกล้าของนักท้าพิสูจน์เรื่องผี แม้ว่าเหตุอาถรรพ์จะยังเป็นปริศนา แต่บรรยากาศที่วังเวงและน่าเกรงขาม ทำให้โรงพยาบาลแห่งนี้ถูกเชื่อว่ามีผีสิงจนต้องปิดกิจการ โรงพยาบาลผีสิงเมืองระยอง ชาวบ้านต่างร่ำลือว่า ช่วงกลางคืนมักจะมีเสียงร้องไห้โหยหวนอย่างน่าสะพรึง บางครั้งยังพบว่ามีรถเข็นหรือเตียงคนไข้เคลื่อนที่ไปมาเองได้ จนไม่มีใครกล้าสัญจรผ่านถนนเส้นดังกล่าว แม้กระทั่งคนที่เข้าพิสูจน์หลายรายอ้างว่าเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วรู้สึกคล้ายกันถูกตบศีรษะ ทั้งนี้ยังมีเรื่องอ้างว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ปิดกิจการเพราะเจ้าที่แรง ทั้งนี้เรื่องเล่าของโรงพยาบาลผีสิงเมืองระยอง อาจเป็นคำบอกเล่าต่อๆของชาวบ้านในพื้นที่ เมื่อเห็นโรงพยาบาลถูกทิ้งร้าง ทั้งที่ความจริงแล้วโรงพยาบาลหยุดกิจการเพราะปัญหาขาดแคลนแพทย์ แต่กาลเวลาผ่านไป ความเจริญลุกล้ำเข้าในพื้นที่ ทำให้โรงพยาบาลที่เคยอ้างว่าผีสิงแห่งนี้ ปัจจุบันถูกปรับปรุงสร้างใหม่กลายเป็นสถานพยาบาลที่ทันสมัยทิ้งอาถรรพ์ต่างๆที่เคยร่ำลือให้กลายเป็นเพียงอดีตไป หก สาวชุดดำวัดเสมียนนารี เรื่องเล่านี้โด่งดังมาจากรายการวิทยุยอดนิยม เดอะช็อค เรื่องราวที่เกี่ยวกับหญิงสาวสองคน แต่งกายชุดดำมักจะโบกรถเพื่อเดินทางมายังวัดเสมียนนารี จุดเริ่มต้นจากการเล่าเรื่องแฟนรายการคนหนึ่งนำไปสู่ประสบการณ์จริงที่เล่าขานกันมาของกลุ่มผู้ขับแท็กซี่และการไขปริศนาของหญิงสาวสองคนว่าเป็นใครมาจากไหน และเป็นดวงวิญญาณลี้ลับจริงหรือไม่ หญิงสาวชุดดำสองคนมักจะยืนโบกรถอยู่ถนนรัชดาภิเษกในช่วงเวลากลางคืน โดยมีจุดเป้าหมายเดียวกันคือวัดเสมียนนารี เมื่อทั้งสองขึ้นรถโดยสารบนรถแล้ว ต่างคนต่างนิ่งและไม่พูดจากันอย่างผิดปกติ เมื่อรถที่ขับมาตามถนนวิภาวดีรังสิตกำลังเลี้ยวไปทางวัดเสมียนนารีซึ่งเป็นจุดตัดทางรถไฟ พวกเธอทั้งสองคนก็จะหายตัวไป ก่อนจะปรากฏตัวอยู่ที่รางรถไฟสภาพร่างขาดครึ่งท่อน ซึ่งในเวลาต่อมามีข้อมูลและหลักฐานพบว่า หญิงสาวชุดดำทั้งสองคนนี้อาจเป็นชุลีกับสุลีสองพี่น้องที่เดินทางมาร่วมงานศพญาติที่วัดเสมียนนารีแต่ประสบเหตุถูกรถไฟทับร่างก่อนจะถึงวัด เคยเป็นข่าวขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์ในอดีต เรื่องเล่าของพวกเธอยังคงสร้างความหวาดผวาแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนรัชดาภิเษกในยามค่ำคืน เจ็ด ผีช่องแอร์ ปิดท้ายด้วยเรื่องเล่าที่กลายเป็นตำนานกล่าวขานระดับประเทศ อาถรรพ์ลี้ลับ ที่เกิดขึ้นภายในหอพักโรงแรมแห่งหนึ่ง เริ่มต้นจากการเล่าสู่กันฟัง ผ่านรายการวิทยุยอดนิยมเดอะช็อค และเผยแพร่ต่อรายการโทรทัศน์ชื่อดัง และถูกนำเรื่องราวมาดัดแปลงสร้างเป็นภาพยนตร์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีการร่ำลือว่า เรื่องราวดังกล่าวเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในห้องหมายเลข สี่ศูนย์เก้า ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดทางภาคใต้ กลุ่มนักดนตรีเดินสายแสดงโชว์ ตัดสินใจเข้าพักในห้องนี้ เนื่องจากไม่มีทางเลือกมากนัก ระหว่างที่สมาชิกทั้งหมดพักผ่อนอยู่ในห้อง ต่างก็สังเกตเห็นที่ช่องแอร์ มีเศษผ้าสีขาวโผล่พ้นปลิวออกมา ดูรกหูรกตา แต่เมื่อทุกคนพยายามดึงออก หรือส่องเข้าไปดูในช่องแอร์ กลับมีท่าทางประหลาด และเดินออกไปจากที่พักทีละคน ก่อนที่ทุกคนจะทราบว่า พวกเขาเห็นสิ่งเดียวกัน ต่อมาเริ่มเหตุการณ์ประหลาด เมื่อกลุ่มนักดนตรีแต่ละคน เริ่มเสียชีวิตลงไล่เลี่ยกัน หลงเหลือเพียงสมาชิกสองคนสุดท้าย ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ และนำเรื่องนี้มาเล่า ก่อนจะทราบว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ เป็นความอาฆาตแค้นของวิญญาณสาวขายบริการ ที่ถูกฆาตกรรมหั่นศพอย่างโหดเหี้ยม จากแขกผู้ซื้อบริการ เบื้องต้น กู้ภัยตามหาส่วนศีรษะไม่พบ จนผ่านไปหลายวัน จึงทราบว่าศีรษะถูกยัดซ่อนอำพรางอยู่ในช่องแอร์ และนี่คือเรื่องเล่าเขย่าขวัญเรื่องลี้ลับ ที่ชาตินี้คุณต้องเคยได้ยิน คงจะเด็ดโดนใจกับคนที่ชอบเรื่องผีๆกันอยู่ไม่น้อย หากใครมีประสบการณ์ผีๆ ก็เอามาแชร์กันได้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ